เปลี่ยนใจนะคะ เพราะว่าไม่น่าจะทันนะคะ เพราะว่าเมลอนเมลอนนี่จะแสดง 6 โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะคะ ข้าวหลามนะคะ ถนนข้าวหลามนะคะ ติดมากเลย น่าจะไม่ทันนะคะ กลับบ้านดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปเจอกันงานอื่นนะคะ เมลอนเมลอนเลย แต่งตัวซะอย่างดีเลยอ่ะ จะไปไหลเมลอนนะ จะไปไหลเมลอนนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราแบบติดธุระอยู่เลย แบบว่าออก 4 โมงเย็นนะคะ เข้าไม่ได้เลยนะคะ ก็มากินก๋วยเตี๋ยวโต๊ะลุงนะคะ เราไปถึงแบบข้าวหลามนะคะ ไปถึงข้าวหลามนะคะ แล้วแบบมันแน่นมากนะคะ ช่วงแบบ 4 โมงกว่าๆ เราเลยกลับเลยดีกว่า เราไม่ไปละ เดี๋ยวไปเจอกันงานอื่นนะคะ นี่ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีกว่า